สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ไปเอาน้ำมนต์ไปราดนะคะ ที่ถนน เนื่องจากว่ามีคน นำน้ำมันมาราดที่ถนนนะคะ ทางเข้าหมู่บ้านทางเข้าบ้านสวนนะคะ เป็นมนต์ดำคุณไสยชนิดหนึ่งที่ทำให้เมื่อยปวดกระดูกปวดขานะคะ แล้วก็ อาจจะหงุดหงิดหรือตัวเหนียวเหนียวร้อนนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นแผนที่เขาทำไสยศาสตร์ การจองพื้นที่จองที่ดินนะคะ คือหลอกให้คนซื้อที่ แล้วคนนั้นอ่ะ อันนี้น้ำมนต์นะคะ ถอนโบสถ์ราดนะคะ ราดน้ำมัน แล้วก็คือจอง หลอกให้คนซื้อที่ลงทุน พอซื้อที่ พอแปลงนี้อ่ะว่าดี พอดีซื้อเสร็จ เขาก็จะสะกดไว้ พอซื้อเสร็จแล้วเขาสะกดไว้ แล้วก็จองแผ่นผืนใหม่ที่แปลงใหม่ แล้วเขาก็จะสะกดอีกนะคะ แต่ว่าดีดีดี พอตอนซื้อดี พอซื้อเสร็จจ่ายตังค์เสร็จ เขาก็จะบอกว่าไม่น่าอยู่นะ ไม่ดีนะ เขาจะทำมนต์ดำคุณไสยแบบว่าให้แฝงมานะคะ อันนี้เป็นพิธีกรรมนะคะ หนูก็ตีกลับนะคะ เพราะว่าต่างชาติหรือว่า คนที่เขาคิดจะยึดแผ่นดินนะคะ ก็หนูถอนกลับแล้วนะคะ ยึดคืน นะคะ แผ่นดินไทยต้องเป็นของไทยนะคะ ก็อนมนต์ถอนโบสถ์ไปราดนะคะ กู้บัลลังก์ <laughs> อันนี้ก็ มีการกระทำนะคะ ขวดสีเหลืองก็หมายถึงในราชวงศ์พระเจ้าอยู่หัว แล้วก็เอาอะไรเฝ้าไว้ตัวหนึ่ง <laughs> อันนี้ก็ เป็นที่ที่เขาจองเอาไว้หลายๆที่นะคะ ที่จริงที่เนี่ยเหมือนพระเจ้าอยู่หัวจะซื้อให้หนูเป็นของขวัญ เนื่องจากว่าช่วยงานของพ่อเยอะนะคะ ไม่ต้องมาก็ได้มั้งคนสวย ไงคะเจ้าของที่ใหม่ อันนี้ก็สะกดไว้ที่ที่นะคะ อโหสิอโหสิ ที่ดินที่เขากดไว้นะคะ ก็เอาอะไรมาเฝ้าไว้มั่งนะคะ คือจริงๆแล้วพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยซื้อให้หนูกับลูก นะคะ เนื่องจากว่าหนูช่วยงานช่วยตอนที่พระองค์ ประชวรนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็สะกดเอาไว้เนาะ ปิดปากไม่ให้พูด อันนี้ก็ นี่นะคะ หนูก็หามานานแล้วทำไมที่ตรงนี้เหมือนโดนสะกดมาหลายปีแล้วนะคะ พระเจ้าอยู่หัวตั้งใจซื้อให้หนูเนื่องจากช่วยงานท่านเยอะ แต่คนก็เอาของมาสะกดเอาขวดมาเสียบมาฝังเอาไว้นะคะ ถ้าไม่เดินเข้าไปไม่รู้พอดีวิญญาณเรียกช่วยด้วยช่วยหนูด้วยอันนี้ก็โดนสะกดไว้นะคะ ก็ไปเรียกวิญญาณมาใช้งานกัน แล้วก็คือคนซื้อก็รับเงินมานะคะ รับหน้าที่มาแต่ก็นะคะ อันนี้ฝนตกเลยนะคะ พอหนูเอาน้ำมนต์ไปราดเสร็จ ตอนแรกฝนยังไม่ตก พอหนูราดน้ำมนต์ก็สู้กันนะเนาะ สู้กันกับไอ้ที่มองไม่เห็นตัว แต่หนูก็มองเห็นอยู่นะ ก็เอาน้ำมนต์ไปราดเสร็จ เขาก็ให้ฝนตกดูซิจะไปราดต่อไหม เขาเหมือนเอาฝนมาฝางไม่ให้หนูราดน้ำมนต์ แต่ว่าหนูอะทนหน่อย คือหน้าด้านหน้าทนพูดง่ายๆ หนูก็เลยสวนเลยบอกว่า ฝนตกมาก็ดี น้ำมนต์จะได้ราดน้ำฝนจะได้ทั่วถึงนะ ถือว่าฝนน่ะมาช่วยหนูให้เพิ่มประสิทธิภาพในการราดน้ำมนต์นะคะ เขาก็ไม่พอใจอันนี้นะคะ เมื่อเย็น ที่ตรงนี้นะคะที่พระเจ้าอยู่หัวซื้อให้หนูนะคะ หนูไม่ได้เรียกร้องหรอกแต่หนูช่วยงานท่านเยอะนะคะ ไหนจะไข่ปลอม ไหนจะยาเสพติดขายกันแล้วใส่ชื่อพระองค์นะคะ หนูก็แก้ให้นะคะ แล้วก็ยังมีคดีที่ว่าพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9ปลงพระชนม์รัชกาลที่ 8 ที่จริงเป็นการใส่ความ แล้วหนูก็ยังช่วยฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นะคะ ที่ไปอยู่กับหลวงตามหาบัว 14 ปี ก็เป็นแผนนะคะกำจัดออกจากวังนะคะ 14 ปีแล้วพระองค์ไม่อาการไม่ดี พระเจ้าอยู่หัวบอกว่าให้ช่วยฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ด้วยโดนมนต์ดำคุณไสยหนูก็ทำคลิปไปให้พระองค์2 ครั้งนะคะ ให้เสวยน้ำมนต์แล้วก็ส่งด้วยน้ำมนต์นะคะ พระองค์ก็ดีขึ้นทรงพระราชดำเนินได้ก็ดีใจ ก็เลยเป็นที่มาของที่แปลงนี้นะคะ พระองค์ก็ตั้งใจให้หนู แต่ว่าไม่รู้ว่าคนซื้อก็พยายามสะกดนะคะ จะเห็นว่ามีการสะกดด้วยวิญญาณ มากมายนะคะ ก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็เห็นกิ่งไม้นี่หนูก็ไปดึงไปถอนออกเนาะ ก็มีการเอาวิญญาณมาเล่นงาน อันนี้ของใครโอ้โห อันนี้ก็เอาน้ำมนต์ไปราดนะคะ เนื่องจากว่าตรงนี้มีการสะกดที่มา3 ปีแล้วนะคะ ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งที่เป็นป่ากล้วยนะคะ ก็3 ปีแล้วหญ้ารกปื้อเลย เขาซื้อให้หนู แต่ว่ามีคน นะไปสะกดทับไว้นะคะ อันนี้ก็เจอนะคะ ก็ไปดึง พอน้ำมนต์ไปราดแล้วไปดึงกิ่งไม้ออกนะคะ ก็เลย เจอนะคะ เจอภาพปริศนา แล้วก็ลากกิ่งไม้ออก ก็มีการสะกดเห็นรูปร่างหน้าตาไหมคะ นี่ก็ร10นะคะ โดนสะกดไว้ที่ที่นะคะ ก็พระองค์ตั้งใจคงซื้อให้หนูนะ แต่คนก็มาสะกดดูพลังงาน มีร10อีกแล้วเหรอเนี่ย ตรงนี้ก็มีการสะกดที่ที่พระเจ้าอยู่หัวซื้อที่ให้นะคะ จะมีคนสะกดวิญญาณไว้นะคะ ตรงนี้มีทั้งร10แล้วก็มีหลายๆพระองค์นะคะ แล้วก็มี พระราชินีนะคะที่ถูกสะกด ตรงนี้แล้วยังมีเจ้าคุณพระนะคะ ตรงนี้เป็นเจ้าคุณพระเนาะ ก็ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะสะกดกันขนาดนี้ นอกจากสะกดไว้ที่เสาที่ปูนแล้วก็ที่ต่างๆนะคะ ก็ไปรื้อกิ่งไม้ออกนะคะ เพื่อที่จะเปิดทางนะคะ เพราะว่ามันนานแล้วนะคะ เกือบ3 ปีแล้ว ที่ทั้ง แปลงฝั่งตรงข้ามที่เป็นป่ากล้วยเป็นสวน แล้วก็อันนี้เป็นที่ นะคะ ที่ริมน้ำเจ้าพระยา ก็มีคนอยากได้นะคะ ก็สะกดเอาไว้นะคะ บางทีก็ใส่หน้าตัวเองบ้าง ใส่หน้าลูกบ้าง นะคะ ก็น่ารักดี แต่อันนี้ก็ฝั่งนี้ด้วยนะคะ ที่รกเป็นป่ากล้วย